เยิู่โอ้ยุ่ออยกห้มยายังยไเิยยิ่สูงยิ่งูเด็กๆทำอะไรกันอยู่ยูคบโอ้โหน่าสนุกจังเลยดูนะว่าันมีซื้ออะไรมาให้ได้เลยด้เียวนี่ไงขนมล่าเฉียว พอดีเลยอืมเด็กๆคงชอบมากเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้นะมามีซื้อให้พี่ดีขนมลาเตียชอบไหมลูกชอบแลวของหนูจะตะของหนูเหรอ,อนี่ยนายนาโโลโลยมูจกินแบบพี่ดีอุ้ยน้องนายเนี่ยแหละอร่อยแล้ว ลูอ้อยากกิน้าเทียวแบบพี่เตี้ยมามีอุอ้ยน้องนายมีแหละเด็กเขากินแบบมีการเขาไม่กินหลอกล่าถุงล่าเทียวว่ามาม,มีมันจืดไม่อยากกินออ้ยน้องนายกินก,กินไปเถอะลูกกินไม่เหอะกินไม่เหอะมามีซื้อมาแล้วกินไปเหอะไม่เอา,าหนูไม่กินถ้ามัไม่อยากกินมันไม่กอกินเองสิเอ๊ะน้องนายนี่ทำไมพูดแบบนี้เนี่ย มามีตาแต่พี่ดิมามีย้ำเองมามีหนูไม่กินเนี่ยน้องนายน้องนาย,อ,ยอะไรเนี่ยน้องนายเป็นเด็กเป็นเล็กทำไมนี่ใส่แบบนี้เนี่ยอโอ๊ยฮะเฮ้ย งยาต้องมาเสียน้ำตานี่อ,น oh <no. S 1> นออกจากบ้านได้กลัวจะนีออกจากบ้านก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนพรายาคาก็กลัวผี ยัคคิดไม่ออกเลจะไปไหนดีน้องนายน้องนายครับ,รบเป็นอะไรอะลูกมามีไม่อยากหนูโอ้ยน้องนายมามีก็รักทั้งหนูทั้งพี่ดีนั่นแหละลูกดูสิไหนน้ำตาเต็มหน้าเลยอะอโอย มีขอโทษน,นะลูกที่ทําให้หนูนะ่ะเข้าใจผิดว่าหมามีรักแต่พี่ดีเข้าใจไหมครับเข้าใจครับน้องนายครับน้องนายไม่ต้องร้องไห้เสียใจแล้วนะเพราะว่าหมามีซื้อล่าเฉียวมาให้หนูด้วยนะนี่ไง กินเลยไหมกินเลยไหมน้นี่มาม,มีนึกว่าหนูกินไม่ได้นึกว่าหนูกินเผ็ดไม่ได้อกินเลยกินเลยครับเว้ยมามีนมอยอยากกินมานานแล้วอ้ยกินเลยกินเลยเฮ้ยมามีน่ากินมากเลยนม่อยากกินมานานแล้วอือไานานอฝอ,อจังเลยมามีม อุ๊ยน้องนายมันจะเผ็ดอะไรขนาดนั้นนะลูกไหนไหนมันมีชิมซินายไม่เห็นจะเผ็ดเลย ไปแล้วไปแล้วอเริ่มไปแล้ว oh, <no. S 1> คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะยังไงพ่อแม่ทุกคนก็ต้องรักลูกทุกคนเท่ากันอยู่แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ พวกเราให้คลิปอนติดตาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมวากดติดตามช่องนูดีทีวีตรงนี้นะครับสวัสดีค่ะแม่